โอ้ โหทำอย่างนี้ ขอดูป้ายทะเบียนสักทีวะ ไอ้เหี้ยทำอย่างนี้ได้ไง เอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้อากาศดีจัดนะแสงแบบโอ้โห โคตรสวยก็เลยอดไม่ได้ที่จะถ่ายคลิปนะครับผม ก็แสงมันสวยจริงอ่ะคือถ้าเอาไปเกรดมันก็ น่าจะออกมาดีนะแสงวันนี้ สวยเลยอ่ะ โคตรจ้าบ วันนี้ภารกิจของเราก็คือไปทำฟันนะ เช่นเคย แป๊บเดียวทำฟันอีกแล้ว รถเยอะซะด้วยวะ เอาเป็นไงทุกคนโหดปะ เฮ้ยเอาเรื่อง เฮ้ยเอาโทรศัพท์มาวะ เอามา ตกใจหมดเลยนึกว่าลืมโทรศัพท์ <laughs> เดี๋ยวก็สว่างแล้วอ่ะสว่างแล้วเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวสว่างอะไรวะ <laughs> จะทำฟันที่เก่าที่เดิมนะครับผมใกล้ๆซีคอนบางแคนั่นเองนะจ๊ะ โอ้ย ขับรอไฟแดงแล้วกัน รอไฟเขียวเขาเรียกรอไฟเขียวหรือรอไฟแดง นี่มันไฟแดงก็ขับรอไฟเขียวมาเอออะไรวะ เออ ผมเพิ่งหายป่วยนะทุกคน โอ้ย มันแคบจังเลยอ่ะ โอเคนะครับผมไปกันต่อ ใจจริงผมอยากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะทุกคน แต่ยังไม่มีตังค์ ก็ จริงๆเขาให้เปลี่ยนทุก หกพัน โลแล้วเพราะมันสั่งเคาะร้อยแต่ ผมรู้สึกว่าเวลาเปลี่ยนเกียร์มันแบบ ขัดขัดนิดนึงอ่ะ ผมชอบแบบ feel แบบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ๆมากกว่าผมก็ ชอบขับลากด้วยบางที ก็จะเปลี่ยนทุกประมาณ สามพัน โลประมาณนี้แหละ แต่เดือนนี้ยังไม่มีตังค์ <laughs> เซ็งเลยอ่ะ โอ้ยทำไมมีไฟตรงนี้วะ หรือว่ามีนานแล้ว โอเคเฮ้ยเราอีกไกลดีกว่า วันนี้เป็นไงกันบ้างครับทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันหรือเปล่า เออ ผมนี่ขี้เกียจมาทำฟันมากเลยนะ อยากถอดเหล็กแล้ว <laughs> แต่จะทำไม่ได้ เจออีกแล้ว โอ้ย ตรงนี้รถมันติดตลอดเลยทางเข้าอ่ะ เซ็งเลยอ่ะอุ้ยแต่วันนี้แสงดีมากชอบมากเลยอ่ะแล้วมันไม่ได้ร้อนมากนะทุกคน หรือว่าร้อนวะ ไม่ได้ร้อนมากนะวันนี้ แล้วแสงมันดีด้วย โอ้ย ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย หมอมาตั้งเท่าไหร่บ่ายสองบ่ายสามแล้ว นี่เพิ่งเที่ยงครึ่ง แล้วเรามาจองคิวก่อนนะจ๊ะ เอ้ ทำฟันซะนานเชียวมาตอนเที่ยงกับตอนเท่าไหร่อะบ่ายสามสี่โมง หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคน อ๋อ ผมจะใส่ โอ้ ผมจะเข้าเกียร์ก็ไม่ได้เข้า เข้าแล้วก็ต้องหยุด เซ็ง โอ้ รถติดมากตอนนี้ อุ้ยแต่ก็ไม่ติดเท่าไหร่นั้นเทียบกับเท่าวันปกติอะผมติดเยอะกว่านี้เลยนะ เยอะกว่านี้มากอะ เอาแบบว่าคานเราดีกว่า แต่วันนี้คนน้อย เรียกได้ว่าตลาดบางแคนี่สถานที่แห่งรถติดเลยดีกว่า หรือเขาเปลี่ยนที่ติดแล้ววะ <laughs> โอ้ยเซ็ง กล้องอยู่ดีวะเออ โอ้ โชว์เอววะของแท้ปะเนี่ย <laughs> เหลืออะไรวะเซนโชเหรอ ดูหมวกกันน็อก เซนโช ไอ้เหี้ย พิทบู มันก็ลอกลายซะ เหมือนฝนจะตกป่ะ เอ้ยโดดเลยเว้ย โอ้ยอยากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเว้ย <laughs> โอ้ย ไฟแดงอีกแล้ว ไม่อีกแล้วสิวันนี้เพิ่งเจอ วันนี้ผมเพิ่งเจอไฟแดง ที่ต้องหยุดจริงๆอ่ะ โอ้ เฮ้ยฝนจะตกเลยว่ะ ซิ่งไม่ได้หรอวะ โอ้ทำอย่างนี้ ขอดูป้ายทะเบียนสักทีวะเฮีย โอ้โห ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยทำอย่างนี้ได้ไง Fortuner ซะด้วย ผมไม่กล้าไปนะถ้าเจอ Fortuner เขาขับแบบขับเอาจริงอะ ผมไม่กล้าเลยนะเว้ย เอาเรื่อง นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ อืม เจอตรงแยกเข้าไปแล้ว ฮาเลยอ่ะ คือจังหวะที่มันเลี้ยวมาหัวร้อนเลยนะเมื่อกี้